มาสุงค่ะ <c oughs> มาสุงพอไมพี่น้องเฮากูกาะกูคนค่ะมาสุงใต้กาะกูกาะค่ะฮักกูกาะค่ะมาสุงค่ะค <c oughs> าเสกคุ้มเมืองดีเจยงใหม่ออกออกไายการอุบอุบอุบลองลองเฮิร์นอ่าพอไมพี่น้องเขา ไหลอมไลยินเก็บเอากระเจาตื้อเป็นพันดีอ่าขอกำรรตังหูปอกเกือกก็เลือกเอามาสุงค้ามาสุงค้าเมื่อไนกอดเด็กขึ้นสืบลาดลองลองเฮินเฮินในเมื่อว่ากอดลาดลองเฮินเหมือนกันอะ กวยกงไม่ได้มาดัดลองก้นเอือกในเฮ็ดสังเลออ่ำแมนกันก้นเอือกในเฮ็ดสังเลอ่ำถูกกันก้นเอือกในเฮ็ดสังเลอ่ำอ่ำเคยอ่ำเคยยอมมาหน้าต่อกันก้นเอือกในเฮ็ดสังเลอ่ำเคยต้วยนากันพอเป็ี่ยนก้นเอือเดียวกันเฮ็ดสังเฮ็ดสังในอ่ำพอจำใจกันอ่ำอ่ำไม่ลองจำใจกัน เออราะกว่านอกเคนช่ําชำหมอํำใจก้นต่างก็แกะเพอยู่นอกเครนปอเพะเป็นห้าหนังกันนะช้ำอ่าอ่ำลัดต่อกันดีๆช้ำอ่ำอ่ำลัดต่อกันดีๆเสมก้าอ่เติ่งปังกันก็ไล่กุบโอ้กันก็ไม่ด้วยนาการก็มหึงรัดต่อกันก็ป้นกัาสองสามกัก็ขึ้นเสียงใส่กันนะเเพราะว่าเป็นเจ้านั้น นเฮือนเฮานีา่นนมันเฮ็ดให้เฮาอ่ำหักกันนเฮือนเฮานี่เฮ็ดให้เฮือนเฮาอ่ำจำใจก,กันพอห้อมจำใจกันพอห้อมหักกันพอห้อมอยกันพอห้อมเป็นนหนึ่งเดียวกันพอเป็นต่างต่างก็ต่างอยู่ต่างก้นต่างอยู่ อยู่เพออยู่มันต่างก็ก็ต่างเฮ็ดต่างก็ก็ต่างกินต่างก็ก็ต่างกวาใครกวา,าเมื่อไรกวาใครมากเมื่อไรมากใครเฮ็ดสังก็เฮ็ดก้เฮ็ดการบ่มาหอดเคือนก็เข้าอยู่หน้าลูกตีนอน่นกลมโหตดยพงเผอพงมันอํารัดต่อกันอําอัมมีลอง หักแปงกันอมไม่ลองจําใจกันลองลองลองจะในในมันกับไก่ด้วยตัวเฮิรนเป็นมากค่ะมันมันเกี่ยวกับโกนค่ะเนาะมันอ่ำใจว่าโกนั้ดีแต่มันใจโกลนใ้นมันดีกูก็ค่ะโกใน้นมันดีกูก็เออก็เฮ็ดสางอะไรเป็นเจ้านั้นน่ะในมันมันย้อนเฮิรนค่ะอ๋อย้อนเฮิรนอ่า hơn này mang tế để... hết thời con học biến chân hư có biến chân nằm đây tỏ cho sạc cả con học khá này chờ chờ hơn này bọc liều cái cả con học khá này chờ chờ hơn này bọc liều cái chờ chờ hơn chờ hơn hết chân hư có học chờ đây bọc liều cái Kwe hơn nên khun chơi hoa tổ cho khá ơ. hơn lại bọc đều ăn hoa năn. Mơ cả sư mây, na, sư mày, sư mà ụt. Hau sư cú mì mà chú cần hề có, hau hết hơn bản có lạt con ăn mò hết hơn vậy. Hết nấy nà, hết này hết này này. hết hơn có hết bản hâu. จอมนังเฮาซ่างอันนั้นเปิ้นว่าเฮาใจาเฮือนน่นะเฮาใจเฮือนเฮาใจเข้า,า,า,ขาปอกเหลวกัยเฮือนกวยกะเขาคำเขา,ขาเฮืนนั้นส่ำคึง่งใจเฮาตอจวัวซะก็เพราะฉะนันะ้นอเฮาเฮ็ดเฮนดีอเฮ็ดเฮนแคมอเฮ็ดเฮนแม่นเมียวมันปนก,กน,นเฮนกฮักกันพร้อมกัน bến năm nương chơi liêu cắn chăm chơi cắn ụp cắn đặt đỏ cắn kiểu kiểu sơ sơ dù chăm cắn kiểu kiểu sơ sơ cắt cắt yên yên ẩm thiết cắn ẩm mò cắn ẩm lạ cắn ẩm tha cắn ẩm nê cắn cù cọ mò chơi thèm cắn mò à, chơi lừa cắn Mi chi can lý, mi bác bường lý, มีสมาธิเจอนิมมีสมาธิเจอนิมพอมีสมาธิพอมีสติก็ได้มีปัญญาพอมีปัญญาคนเฮือนก็อุบกันลองขึ้นอย่มาสูงอุบกันลองหาเงินแต่เป็นคนมีเงินกูก็เฮือนนั่นพอเฮาเฮ็ดเฮือนอ่แม่นเมียมัน อ่าป uh, pues ้อไหนก็เอ่อเต็ดป้ากันทุกข์ทั้งเฮินจังไดกะป้อเฮาเฮ็ดเฮินหลีอย่าก็แม่นเมลมันปะไหนจึงเตเป็นคนมากมีทังเฮินกะมีเงินมีคมีปัญญามีมีตงูมีาปญญาอ่มีลองเมตตา หมอฮักกันหมอจอยแถมกันมีลองขึ้นเยอะหมอปกปองตัวเก่าห้างเผอห้องมันอันนี้ย่อนอันเป็นอยู่ในมันปลาย่อนเฮินค่ะ,ะมันอ่ำเจอปลาย่อนโกนค่ะมันอ่ำเจอโกนอ่ำดีได้มใจค่ะมันโกนในมันดีกูก็ค่ะโกนในเกิดมาดีกูก็ค่ะโกนในมีกูสู่กูก็ค่ะ กูสูลีกามลีสังกัยเกิดเป็นก้นค่ะพอเขาเกิดเป็นก้นมาในเขาเป็นก้นกูสูลีนาย่ะเขาเป็นก้นกูสูลีกามมีกูสูลีอ่ะพอสูเจ้ากว่าฮันโตชัดเป็นหมูเป็นไก่เป็นวัวเป็นไก่อ่าจนนั้นนั้นเขาจนนั้นเขาใครไวพลาจังเฮาเขาก่อมจังไว้เขาใครกิน มันจ no? um, ่งกวนเขากเขาก็ไม่ก um, uh, ินเนาะกวนในใครกินทางก็เลยกุเบี้ยนะใครกินข้าวซอยก็เลยใครกินข้าวเส้นก็เลยใครกินข้าวข้าวพักก็เลยนะก็ก็เพราะเป็นหมูเป็นไก่เป็นวัวเป็นไก่นั่นก็เลยกินอาหารนันที่เปิ่นปั่นกินนั่นก็เนาะเพราะเป็นวัวก็เป็นวัวไก่ก็เลยกินเยอะเพราะเป็นไก่ก็เลยเก็บกินจำดินจำงามอ่าเพราะเป็นหมูก็เปิ่นเลี้ยงทางก็กินนั่นนะอาจจไในเขา กสู่กรรไปถึงนะเพราะว่าเพราเป็นก้นได้เป็นก้นกสู่ดีกสู่กรรมดีเป็นก้นมีกรรมมีปรารถมเตรียมท่าน่าสังไกตเป็นก้นเขาก้นในมันดีกูก็ค่ะอ่าก้นในมดีกูก็ใครก็เฮตุสังเละั้นพ่มาพบกันพอมาเป็นป่อเป็นลูกกันเป็นป่อเป็นเมยกันเป็นพี่น้องกันพอเป็นก้นเฮิรนเดียวกันเฮตุสังเระพิษกันเนี่ยนี่มันปลาย่อนเฮิร์นะครับปลาย่อนเฮิรน เຫิນໃນບໍ uck uck uck. <c oughs> uh, ່ເຮັດແມ່ນมມວມັນກ uh, nah, ໍຮັກກັນສົງທໍາມີນາສາ36ພົງມາຈະມະທິພາສັບຍະຄະພະນະຍັກຄະອ່າເຕຕເລອງນແວນມີນມມີແຂກມລ ฮินย้อนชังแลกนนเฮิร์นอเมริกันอ่าจะต้องไวด้ดีๆคันนะต้องไว้ดีๆพอเผลอนอนเอาก็โหออกตั้งพักตูนะพอเผลอนอนเอาก็โหออกตั้งพักตูอ่าในเฮิรนนั้นมีคนหลายก้อนไยะพอเผลอนอนพิษ ก้อนหนึ่งบ้านไห,หนก็ในเฮิรนหลังนั้นเนี่ยอ่ำแมนกันเฮก็ใครอะนะอ่ำแมนกันเฮก็อย่เพราะว<ม>่าเผาเลอนั่นเอาก็โผอ,ออกตั้งพักตูบ้านไหนจึงในเฮิร์นหลังนั้นเป็นเฮิรนอันอ่ำหักกันอ่ำพร้อมกันอำ่นอำจใจกันอ่ำจำใจกันมีลองพิชกันหมอกันชิเก้กัน หนึ่งกันเฮ็ดเฮ็ดคิดเฮ็ดไปกันหลากกันใจกดตอกกันเป็ี่ยนเจนั้นขึ้นมากําเดียวค่ะอัน,นอไหนจองไว้ค่ะเนาะเพราะว่าพาและนอนเอาหัวออกพักตูนกน่นไปในก้นเฮิ่อมีหักก็เพกองนอนเอาหัวออกพักตู่วไปในก็เป็นหมดแย่เป็นหมดตั้งเป็นหมดตั้งหักก็อันนี้ค่ะขอขอที่หนึ่ง คำในข้อที่สองครับเนาะข้อที่สองเพราะว่าเนื้อเฮือนนั่นกวนเฮือนมีหลายก้อนก็เยอะเพราะว่าเผนอนั่นเอาตีนออกพักดูบ้ไหนจึงอาชักปอดเป็นก้นอาชักปอดอาชักอ่ำยาวอ่ำก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งตายกัมก้องตายกัมก้องตายตายย่อน นอนเอาตีนออกพักดูค่ะอาสาปัดอันนี้เป็นข้อที่สองค่ะนะแล้วก็ทางขี้ปอไหวปอไหวนั่งขี้กองหลังปันพักดูอันนี้ก็กวนเฮือนเอื้อนม่นกันค่ะไปเลยกวนเฮือนแม่นกนันจอยกัน,นหักกัน,นจำตจกันเชืมก้า คนเนอวานเนอะน้กว่าจูเผอกว่าจูก็เลยก็กว่ารัดต่อเผอเผอก็ไม่ใครเผอก็ไม่ใครอุบเาผาเผอก็ไม่คใครจอยเขาเมตตาอันว่านั้นมันมียค่ะเมตตาวางหายกับคำเดียวเพราะเขานั่งขีเอาเอากล้องหลังบรนณาเฮิร์นก็ทางขีก็ทางขีก,ก็เกี่ยวทางขีก็เอ่อมี มีมีเกี่ยวข้องกันตั้งลองตั้งหักในเฮือนในเยลองพร้อมกันลองจอยกันลองอ่ำถกกันในเฮืน,นเกี่ยวเกี่ยวข้องกันขเขาเกี่ยวข้องกันเขาแทงข้อนึง ข้อที่หนึ่งนอนเอาตินออกข้อที่สองนอนเอาโ,อโฮออกข้อที่สามทางขีข้อที่สี่ข้อที่สี่พระราพระราเป็นเจา้าปอปันคังนะพระราเป็นเจ้าในป่ยตัมปันคังก็คนเยอะขนเคัดกันกูก็ค่ะ ก้เนืนคัดกันบ่เมลัดลูกก่อมถอมกรปอปอรัดลูกก่อมถอมกพี่น้องกันก็ถอมกกันกันกได้ฌานกันก็ได้ดาดฉังก็เฮ็ดจอมเอ่อในพี่น้องคัดกันคั่นเนาะเป็นอันฌานคัดกันย้อนว่าเข่งพลาตําปันคังนะตําปันคัง ตัวอย่างมันนะอุปมามันเหมือนนึ่งแขกเข้าเฮินมาเฮานั่งปันคางปนะในจริงปองว่าเฮาเป็นก้นเจกิกกุดปองว่าเฮาเป็นก้นอ่ำคาหันแขกเข้มฮับตอนแขกพอเฮาเป็นก้นรีพอเฮาเป็นก้นเจอรีนี่ยฮัลไหวายนาจู้แขกเฮาก็ยกมือไหว้วามาสุงค้ามีอีหังเฮาจอยแถมค่ะเอ่อมีมีเจ้าหือแต่ได้จอยค่ะ อ๋อมาชงค่ะโหลอะไรเฮ็ดเจ้าไหนเพแขกเขามาแต่ไรไหวนาจู้กําเดียวเพราะเพาะนางคางปันบังว่าก้นอ่ำแมนกันแน่อุปมาเหมือนจะไหนเพาะกองหลังกันเพราะกองหลังปันบังว่าก้นจังกันพระราป็นเจ้าอันเข้าปางมาไหวในเฮือนเข้ากอเหมือนกันค่ะเพราะว่าพระราป็นเจ้าเข้ามาตําไหวเพราะปันคางปันในก็ก้นเนเฮื่อก็แมนกันเข้ากอดต่างที่บนกอมหักเขา phó bản khăn, phó công lang bản bữa nay cũng chăng cản, nợ vạn nợ mường cũng chăng cản, nợ ưởng nợ trưng cũng chăng cản, nợ hơn nợ ye cũng chăng cản, phó công lang bản. phàm là binh châu này đổ đầy vải na, ốc đan phắc tử miêu liều cái, phó ông trâm cám bản này phàm là này được. เพิ่นในเป็นจันหนึ่งจันชองพระราเป็นเจ้าแว่จันหนึ่งโวนอันว่นพิษเขาหลาดว่าเพิ่นในปัจจันหนึ่งเป็นจันแต่มจันชองเป็นจันชุงอันในเป็นตั้งว่นพิษคำพองเจ้าลูกลางนอนจันทเตะปอเมื่อนอนดังเหนือ อันนี้พิษพิษเตะๆพราะเผาเฮ็ดจัาไหนนี่ปอเมนั่นสอนลูกลา่างไรลูกล้างวายหยาบสอนหยาบเหลือซบเหลือกำก็เปะะิดวลูกลานน้างนอนจันตะปอเมเมื่อนอนจันเนือมันพิษเมื่อหนั่งต้นไม้เนี่เงามันอยู่ตีลิ้นหากมันอยู่ตีลิ้นป้อาเผาก็เลยปอเมเมื่อนอนจันเนือปั่นลูกล่างนอนจันเตะไปไหนพิษ พิษพิษอ่ะนนันเดมเขินใหญ่เลยอ่ะก็ปรัาซอนกันลาดกันก็มีอมกรมป้อลุกก็ใหญ่มากลุกช้ำให้เลื่องเจงอันใดกาไคลไลย้อนเงินปอเมก็ชื่อป้อมปันช้ำเจอลําป้อมปันช้ำเฮ็ดเมียวเมียวเป็นยานชูต่อปอเมขึ้นในย้อนย้อนปเมเฮ็ดพิษปอเมปันหลวนนอนจันรหนึ่งหล่โปเมเมื่อนอนจันสองมันเฮ็ดพิษพอเางหดีนโปอเมนในหลวนอนจันหนึ่ง พอเมลโหรอนจันหนึ่งพาราก็โหรไว้จันหนึ่งพอเมลเนี่ยโหรนอนจันที่หนึ่งฝั่งว่าเปิ้งเงาไม่เป็นต้นไม่ตัวก็เป็นเงาไม่ก็เดี๋ยวพอขึ้นเมื่อนั้นจันสองจันทรสามจันทฉี่มันพอเหมือนต้นไม่ก็เป็นเตกิ่งมันไงจันสองตั้งหนือนั้นจันสองจันทรสามนั่นเป็นกิ่งเป็นวางไงนะอันมีอำนาจปรมีเนี่ยเป็นจันหนึ่งนะ อย่ากอนนอนห้องตั้งหลังสุดพอเม่นอนห้องตั้งหลังสุดอย่าไปว่นพิษว่าพระราว้จั่นเตอแต็มนาในอําเจ้าเพราะเจนั้นนิกป่านนี่นิกป่านนี่เปิ้ไว้เป็นถามด้วยมนเจ้าเขาอันมนเจ้าเขาพูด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 ลองนิกป่านนั้นนิกป่านนี่ไม่เป็นจั่นเป็นจั่นนะนิกป่านนี่ไม่เป็นจั่นเป็นจั่นมันเชียงหังกัน อันตั้งอันโกนเพาว่าเอาพลาไว้จันแต่เหตุขึ้นเมื่อนอนจันเลยโกงเปลี่ยนวอดนั้นมั่นใจเพราะว่าเพราะว่ากางเงาเนี่ยเนี่เปิ้นอัมบาชังยะเพราะกางเงานะมันมันเป็นจันเป็นทับเป็นทับอ่ะเพราะกกางเงาเนี่ยเนี่มันมีอันเฮงอ่ะนะโกนเมื่อนอนจันเลยอะไรพลาไว้จันแต่เฮ็ดเข่งพลาไหวต่อพักดูก็เดี๋ยวพอเข่าเฮิร์นมากก็หันพลา พระราวัยก็ตั้งพักดูนะกวยกะเพราะว่าอ้า่สบายใจครับเพราะเหตุนั้นได้ไม่สบายใจเพราะมสบายใจก็ไว้จันใดก็ได้กวยกะเหอพระรานั่นไหวนาก็ตั้งพักดูหมดมดนะพอพอว่าอ้าลุงเฉลิเพราะเหตุนังลุงเฉลิมลาตนี่ยหอมสบายใจข้ามือนอนจังเนือพระลาวไหจันตดเนี่ยไม่สบายใจค่ะเนี่ยเพรมสบายใจก็เอาเมื่อไหวจันใดก็ได้กวยกะ พักตูหลงมีตั้งหลายก็พาราวกับตั้งนั้นนะไหวกับตั้งพักตูที่ติกันนะอะไรไหวจู้พักตูนี่ค่ะแต่แรงเหมนเมียวมันเพอเหตุแมนเมียวมันการมากมีก็แขมไปอยู่ดีก็แขมตั้งหักก็แขมลองหักกันลองพร้อมกันลองใจกันก็แข็ม ลองปกปองตัวเก่าก็แข้มปิญงยาอัธาลาสะิบแปดเปิงอันว่านั้นมีกูก็หมอปกปองตัวเก่ากูก็อยู่จำศีลสมาธิส,ต,ะะนนะส,ธสติปัญญากูก็ก็เปว่าบเฮือนนั้นเฮ็ดแมนเมยวมนพอเฮ็ดแมนเมยวมนคนเฮือนก็มีศีลมีสมาธิมีสติปัญญากูก็กูคนนะตะกูก็เป็นคนดีกูก็เป็นคนหมอ hà tăng hưu sở tố cầu bốc bóng tố cầu ta mạc mi ta kinh dạy mở xuống ta lạc lém cụ cọ hăng phở hăng mân cọ bờ hòa hơn nâng hết mẹn miêu mân bất chân ấn hâu nâng nâng thắt sáng tươi nơi hơn tố cầu thắt sáng tươi nơi hơn tố cầu hà mẹn miêu mân hờ ứng khiêm hờ mẹn tì mẹn tăng mân

hangng điước Phọúkonค màs